หวัดดีค่ะป้อแม่พี่น้อง นี่แมวอำไพวุฒิธนาพงษ์นะเจ้า วันนี้แมวเป็นมือสมัครเล่นเด้อ แมวกำลังมาฝึกทำ YouTube นะเจ้า ก็เลยจะเอาภาพหลายๆภาพมารวบรวมกันให้เปื้อนๆเฮาได้พอกันเด้อ แมวเป็นมือใหม่นะคะ มือใหม่ยังเล่นบ่เป็นนะเจ้า ยังทำอ่า YouTube บ่เป็นเนาะกำลังมาฝึกเล่นนะเจ้า ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อ เนี่ยมามาฝากเนื้อฝากตัวนะเจ้า แมวจะเอาหลายๆภาพมารวบรวมกันให้เปื้อนๆเฮาได้พอกันเด้อ ก็แมวก็ขอฝากเนื้อฝากตัวตัวนะเจ้า แมวเพิ่งมาฝึกเล่นเนาะ แมวเป็นมือสมัครเล่นนะเจ้า ยังยังทำ YouTube บ่เป็นเนาะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวให้เปื้อนๆเฮากันเด้อ แมวจะปาพอนะเจ้า จะปาพออ่าว่ามันมีตรงไหนพ้องนะเจ้า เฮาไปแอวตังใดพ้องนะเจ้า ว่าเอาวิวตรงไหนมาแต่ละสถานที่ต่างๆเนาะเอามาให้เฮาเปื้อนๆเฮาได้พอกันนะเจ้า นี่ก็จะคือกระจกนะเจ้า กระจกก็คือน้ำแข็งนะเจ้า กลายเป็นน้ำแข็งเหียหมดแล้วเนาะ กระจกอ่าเพราะว่าตรงนี้มันหนาวหนาวนะเจ้า คิดว่ามันหนาวขนาดไหนนะเจ้า น้ำแข็งหล่นบนจะบนฟ้าลงมานะเจ้า ก็จะกลายเป็นแข็งนะเจ้า กลายเป็นแข็งเนาะ งามๆอยู่ตรงข้างๆหน้าต่างจะอี้นะเจ้า แม่ก็เลยเอามาเก็บภาพงามๆจะอี้มาฝากกันนะเจ้า ก็แม่ยังที่บอกอะค่ะ มือสมัครเล่นนะคะ มือสมัครเล่นก็เลยทำได้ได้บดีเนาะ ก็ได้บดีก็แม่ก็ฝากเนื้อฝากตัวตัวนะเจ้า แม่จะพยายามปรับปรุงตัวเองนะเจ้า นี่ก็คืออ่าคำพูดคำจาเขาก็ยังบ่เป็นเตือนเนาะเตือนเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนะเจ้า ก็คือเปิ้นๆเฮาฝากคือเปิ้นๆเฮาตัวเด้อ นี่ก็คืออย่างที่บอกนะเจ้า แม่จะเอาหลายๆสถานที่มารวบรวมกัน มาฝากคือเปิ้นๆเฮากัน แต่ตรงนี้เฮาปามาดูตรงกระจก อันนี้ก่อนนะเจ้า ตรงกระจก อันน้ำแข็งนี่เนาะ แล้วเดี๋ยวแม่จะปาไปอ่าพอสถานที่ต่างๆนะเจ้า จะเฮาจะพอแอลพอว่าเออแม่ไปเจออย่างมาเนาะ ก็จะได้เอารวบรวมมาให้เปิ้นๆเฮาได้พอได้หันกันเนาะ แต่ตรงนี้ก็เลยเอาตรงหน้าต่างอันหิมะนี่มาพอคือเปิ้นเฮาได้พอกันนะเจ้า หันว่ามันงามดีเนาะ อย่างบ้านเฮาบ่มีนะเจ้า บ้านเฮาฮ้อนๆมันบ่มีเนาะ แล้วก็เลยเอาภาพงามๆจะอีมาฝากคือเปิ้นเฮาได้หันกันเนาะ ก็เดี๋ยวจะก็ก้อยหมุนให้เปิ้นๆเฮาพอเด้อ ก้อยหมุนให้เฮาพอตรงหน้าต่างหิมะนี่นะเจ้า แล้วก็เดี๋ยวจะพอเอาหลายๆสถานที่นะเจ้า นี่ก็คือระหว่างการเดินทางของเฮาเด้อ ระหว่างการเดินทางของเฮาไปทางเหนือนะเจ้า หันว่าหิมะงามๆระหว่างข้างทางเนาะ ระหว่างข้างทางก็หันหิมะงามๆนะเจ้า ก็เลยจอดรถอ่าเอาบรรยากาศข้างทางงามๆจะอีมาฝากคือเปื้อนเฮากันเด้อ เป็นอย่างใดนะเจ้า นี่คือหน้าหนาวนะเจ้า หน้าหนาวของประเทศที่นี่เนาะ มันหนาวหนาวไปพอไปตรงไหนก็ขาวไปอยู่หมดนะเจ้า แต่ว่าพอมาถึงตรงนี้แล้วหันว่าสถานที่ตรงนี้งามๆนะเจ้า ก็เลยมาจอดรถตรงนี้ค่อยๆหมุนให้เปื้อนๆเฮาได้พอได้หันกัน ระหว่างก๋านเดินทางนะเจ้า ระหว่างก๋านเดินทาง แต่อย่างตี้บอกละค่ะ มือใหม่สมัครเล่นเนาะ มือใหม่สมัครเล่นนะเจ้า เพิ่งมาฝึกทำนะเจ้า เพิ่งมาฝึกทำก็ขอโต้ษขออภัยเปื้อนๆเฮาตวยเด้อว่า เอ๊ะ แม่ใหญ่นี่ทำคลิปก็บ่เป๋น ก็ยังจะมาทำกับเปิ้นนะเจ้า ก็อยากมีรายได้กับเปิ้นอยู่เนาะ ก็เลยอยากจะมาฝึกทำนะเจ้า เพื่อว่าเฮาจะมี อ่า คลิปดีๆเนาะนะเจ้า นี่ก็คือ อ่า เฮามาเถิงหน้าบ้านของเฮาแล้วเนาะ หน้าบ้านทางเหนือนะเจ้า ทาง อ่า ทาง อ่า ตะวันเฉียงเหนือนะเจ้า ก่อนตี้เฮาจะไปทางเหนือเนาะ ก็เลยมาพักตี้บ้าน นี่คือบริเวณเพื่อนบ้านนอกบ้านเนาะ เพื่อนบ้านตี้อยู่นอกบ้านนะเจ้า พอดี อ่า เฮาเขามีต่างบ้านอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ก็เลยมาพักอยู่บ้านคืนนึ่งเนาะ นี่ก็เลยเอา อ่า มาเถิงบ้านก็เลยเอาฟีลบรรยากาศของเปื้อนบ้าน แล้วก็บริเวณรอบๆบ้านเฮานะเจ้า มาฝากหื้อเปื้อนๆเฮากู้ผู้กู้คนได้หันกั๋นเด้อ นี่นะเจ้า บ้านหลังสีขาวนี่ก็คือของบ้านของแม่ใหญ่แมวเขาเนาะเจ้า มาเถิง อ่า ช่วงมันแลงแล้วนะเจ้า แลงๆเนาะ ก็เลยเอาบรรยากาศของหน้าบ้าน แล้วก็เอาสถานตี้หลายๆสถานตี้มารวมกั๋น หื้อเปื้อนๆเฮาได้ผ่อกั๋นเนาะ นี่ก็คือเฮาก็เดินทางต่อนะเจ้า เฮาจะเดินทางต่อไปทางเหนือแล้วเนาะ นี่ก็คือเป๋นแหมวันนึ่งของวันใหม่นะเจ้า แต่ว่าพอมาหันบรรยากาศงามๆจะอี้ก็เลยมาจอดรถข้างๆทางจะอี้ เอามาฝากหื้อเปื้อนเฮากั๋นแหมนะเจ้า หันวิวงามๆก็อยากจะเก็บมาฝากกั๋นเนาะ แต่ว่ายังทำคลิปบ่จ้างนะเจ้า ยังทำคลิปยังอันนี้บ่จ้างเตื้อ ก็บางครั้ง อ่า อาจจะหมุนโวยเกินไปนะเจ้า ก็ขอโต้ษขออภัยเปื้อนๆเด้อ เพราะว่าเป๋นมือใหม่แต๊ๆเลยนะเจ้า ยังทำบ่เป๋นนะเจ้า ยังทำบ่เป๋นเลยนะเจ้า ก็ขอหื้อเปื้อนๆเฮาจ้วยแม่ใหญ่แมวผ่อหื้อแม่ใหญ่แมวตวยเด้อ เพราะมันเป๋นมือใหม่สมัครเล่นนะเจ้า ก็เลย อ่า ภาพอาจจะบ่ชัดอย่างคนอื่นๆเนาะ แล้วก็ใจ๊โทรศัพท์ทำนะเจ้า ก็เลยเฮายังบ่มีอุปกรณ์ก๋านทำเตื้อนะเจ้า ก็เลยใจ๊โทรศัพท์ทำเนาะ ก็เลยทำได้แต่อี้เนาะ อาจจะทำบ่ได้ดีนะเจ้า ทำได้บ่ดีก็ขอขอบคุณเปื้อนๆกู้คนนะเจ้า จ้วยส่งก๋ำลังแรงก๋ายแรงใจ๋หื้อแม่ใหญ่แมวตวยเด้อ แม่ใหญ่แมวจะได้ฝึกทำต่อนะเจ้า จะได้ปรับปรุง จะพยายามปรับปรุงตั๋วเองใหม่เนาะ พยายามปรับปรุงตั๋วเองใหม่ อ่า ทำหื้อมันดีขึ้นกว่าเดิมนะเจ้า แต่ว่าบ่าเดี่ยวนี้ก็ยัง